ทริคเล็กๆน้อยๆเป็นคลิปที่อยากจะบอกนะครับ เก้าร้อย ซี โดย standard ค่าโรงงานเขานะครับเวลาเรายกตีนผีนะครับ ตัวฉิ่งนะครับเขาจะไม่อ้านะครับนะ เวลาเรายกตีนผีขึ้นอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดันเข่าเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นดันเข่าเองหรือ แบบกดส้นเท้ายกตีนผีนะครับ ฉิ่งเขาจะไม่เปิดนะครับ นะ นะฉิ่งเขาจะไม่เปิดนะครับ อ่า มันมี สาเหตุนะครับที่เขาต้องทำฟังก์ชันตัวนี้ไว้นะครับนะ อ่าสาเหตุก็คือโรงงานนะครับอ่าเวลา เปิดหักมุมยกตีนผีนะครับมันจะเขาเรียกเกิดเขาเรียกอ่า เขาเรียกเป็นถั่วงอกเป็นตะกุ้งนะครับ ซึ่งโรงงาน แบรนด์เนมเนี่ยเขาจะซีเรียสนะครับนะฉะนั้น คือ ตัว JUKI เขาก็เลย ให้เราเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะเปิดหรือจะปิดนะครับแต่ standard ของตัวจักรก็คือจะปิดมาก่อนนะครับนะ เวลาเราจะเข้าไปเปิดเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ อ่ะกับอีกคำถามหนึ่งสำหรับท่านไหนที่ใช้จากรุ่นเก่านะครับ ก็จะงงว่าอ้าวมันไม่ได้ใช้แบบเหล็กกระทุ้งเหรอนะครับตัวนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ชิงชุดหนีบด้ายแบบ standard ทั่วไปนะครับตัวนี้คือชุดหนีบด้าย ระบบไฟฟ้านะใช้ไฟฟ้าในการเปิดปิดฉิ่งนะครับใช้ ไฟฟ้าในการเปิดปิดฉิ่งนะอ่านะครับโอเค มาแล้วถ้าเราต้องการที่จะ ให้เขาเปิดใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามา ตั้งค่าตัวจักรได้ง่ายๆนะครับนะ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ อันดับแรกนะให้มาที่หน้าจอก่อนนะครับตอนนี้หน้าจอล็อกอยู่ใช่ไหมเราปลดล็อกก่อนครับแตะปลดล็อกปุ๊บ กดไปที่รูปสัญลักษณ์ฟันเฟืองตัวนี้ครับแตะเข้าไป มาที่ ข้อความที่เจ็ดนะครับนะตัวแคมป์นะครับแล้วก็แตะเข้าไปนะครับปุ๊บนะครับนี่นะฮะ นะครับเห็นไหม ตัวนี้ข้อ หัวข้อที่ ยู ศูนย์ สาม ห้า นะครับนะ ยู ศูนย์ สาม ห้า นะครับ นี่ นะครับเราก็แตะเปิดไปเลยตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับเราแตะเปิดไปเลยเปิดปุ๊บเราเซฟนะครับแล้วกดรูปบ้านตรงนี้นะ อ่านะครับ พอเวลาเราใช้ดันเข่านะครับ พอเวลาเรากดส้นเท้ายกตีนผีนะครับขอโทษขอโทษ พอเวลาเรากดส้นเท้านะครับเพื่อยกตีนผีนะครับตัวฉิ่งเขาจะเปิดแล้วเห็นไหม อ่านะครับก่อนหน้านี้เขาไม่เปิดนะแต่ถ้าเราต้องการเปิดก็คือใช้ตัวนี้นะครับ กับ อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่ามันจะแยกกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นชุดดันเข่าแบบไฟฟ้านะอ่าฉะนั้นแยกกันแน่นอนนะครับ เวลาเราใช้ดันเข่าแบบไฟฟ้าฉิ่งก็จะไม่เปิดนะครับนะเห็นไหมใช้ดันเข่าแบบไฟฟ้านะครับนี่ แต่ฉิ่งไม่เปิดนะนะครับนี่ฉิ่งไม่เปิดนะครับนะ แต่ถ้าแบบกดส้นเท้านะครับฉิ่งเปิดนะ นะ นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการ เลือก สลับอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับหรือเราต้องการเปิดปลดทั้งคู่ก็ได้นะแล้วก็ไปที่ ที่เดิมครับก็คือรูปฟันเฟืองนะแตะที่ฟันเฟือง ไปที่ ช่องหมายเลขเจ็ดนะครับแล้วก็แตะเข้าไปนะครับทีนี้เราแตะลูกศรสามเหลี่ยมนะครับชี้ไปทางขวาตัวนี้นะครับเราแตะปุ๊บอ่า มาที่หัวข้อ ยู ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับนะ เปิดครับปุ๊บ กดเซฟครับกลับไปที่รูปบ้านครับ ทีนี้ มาดูดันเข่านะครับ เห็นไหมดันเข่าเปิดแล้วนะครับเนี่ยพอเราใช้ดันเข่าฉิ่งก็จะเปิดแล้วนะครับนะ พอเราใช้ดันเข่าฉิ่งก็เปิดนะครับนะ กดส้นเท้าฉิ่งก็เปิดนะ อ่า นะครับ อ่าโอเค ก็คือทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่า คือ standard ของตัวจักรมาเนี่ยคือเขาจะปิดไว้นะครับเพื่อป้องกันตัวด้าย เป็นตากุ้งเป็นถั่วงอกนะครับสำหรับโรงงานใหญ่ๆที่เขาซีเรียสนะครับเรื่องฝีเข็มมากๆนะ ฉะนั้นหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปก็อาจจะมีคำถามว่าทำไมไม่เปิดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเหตุผลนะครับเพราะว่า ตัวจักรเย็บผ้าเองนะครับเวลาเขาจะผลิตแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์แต่ละโมเดลขึ้นมาเนี่ย คือเขาก็จะรวบรวมข้อมูลนะครับส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อของทางโรงงานนะครับนะ เขาจะยึดโรงงานเป็นหลักนะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยมีการใช้จักร ที่ ต่อเนื่องแล้วก็สมบุกสมบันนะครับจะไม่เหมือนลูกค้า ทั่วไปนะครับนะฉะนั้นเวลาฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เขาใส่มาให้เนี่ยเขาจะอิงจาก ที่เขา พบเจอจากจากจากโรงงานก็จะมี feedback กลับไปเนี่ยเขาก็จะพัฒนาซึ่งเราซึ่งเป็นผู้ใช้งานทั่วไปหรือหรือ ร้านเล็กๆเนี่ยเราก็จะได้อานิสงส์พวกนี้มาด้วยนะครับพวกนี้มีประโยชน์นะครับนะ โอเคอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะเอามาบอกกัน แล้ว เดี๋ยวก่อนจบผมทำให้ดูนะ ว่าถ้าถ้าเรากด ตัว reset ค่าโรงงานนะครับไปที่หัวข้อแปดนะแล้วก็ restore factory default นะครับก็คือ คืนค่าโรงงานให้ตัวจักรนะครับเหมือนแกะกล่องใหม่ๆเลยนะก็แตะเข้าไปกดปุ่ม enter ปุ๊บ อันนี้คือค่าโรงงานนะครับแต่ผมขอปิดเครื่องก่อน นะครับเพื่อ reset ตัวจักร ให้ครบถ้วนอีกทีหนึ่งแล้วก็เปิดไป แล้วเรามาดูกันนะครับว่า ตัว เนี่ย เวลากดส้นเท้านะครับเห็นไหมอันนี้คือค่าเดิมโรงงานเขาจะปิดไว้นะครับเนี่ยไม่เปิดแล้วด้านเข่าก็ไม่เปิดแล้วนะครับนะ อ่านะ อ่านะครับ นั่นแหละถ้าท่านไหนที่ใช้งานอยู่แล้วต้องการที่จะไปเปิดก็ทำตามคลิปของผมได้เลยนะครับก็เลือกเอาหรือว่าอยากได้เฉพาะ แบบกดส้นเท้าเพื่อเปิดฉิ่งไฟฟ้าหรืออยากได้เฉพาะดันเข่า เพื่อเปิดฉิ่งไฟฟ้าหรือต้องการใช้ ทั้งคู่ก็ ก็เลือกได้เลยนะครับผมเอาตามนี้ได้เลยนะ นะครับ อ่า โอเคก็ฝากนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านลัดดาได้ทำคลิป นะครับ การใช้งานจักร นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ